สัมมาปัสสัง นิพพินทติ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย นันทิคยา ราคัคคโย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิ คือความเพลิน จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ ราคัคคยา นันทิคโย เพราะความสิ้นไปแห่งราคะ จึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิราคัคคยา จิตตังสุวิมุตตันติ วุจจติ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะ กล่าวได้ว่า จิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้